สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวหม้อจิ้มจุ่มนะครับหม้อจิ้มจุ่มอันนี้มีทั้งหมด3ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกก็คือ ตัวหม้อนะครับ หม้อฝาหม้อนะครับหม้อกับฝาหม้ออันนี้1ชิ้นนะครับ ถัดไปก็คือจะเป็นตัวเตานะครับ ตัวเตา ก็จะมีรังผึ้งแล้วก็มี ที่เขี่ยขี้เถ้านะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น ตะแกรง สำหรับ เอาไว้วางกันความร้อนลงพื้นนะครับแล้วก็สามารถจับเคลื่อนย้ายตอนที่ เตาจุดไฟแล้วนะครับ นี่ครับจะมีทั้งหมด3ชิ้นนะครับ เวลายกนะครับก็เราจะจับตัว ตะแกรงตัวนี้นะครับกับตัวหม้อไว้นะครับ ยึดเข้าหากันแล้วเราก็สามารถยกเคลื่อนย้ายได้นะครับ การใช้งานนะครับหม้อนะครับ ถ้าเราจะใช้งานก่อนใช้งานทุกครั้งควรจะแช่ ในน้ำก่อนนะครับอย่างน้อย15นาที เพื่อให้มี น้ำเข้าไปในตัว ของหม้อนะครับทำให้หม้อไม่แตกหักเสียหายง่ายนะครับ เพราะว่าหม้อมีความไวต่ออุณหภูมินะครับถ้าสมมุติอุณหภูมิต่างกันมาก อาจทำให้หม้อแตกหักหรือว่าเป็นรูได้แล้วเราก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ หลังจากการใช้งานเสร็จแล้วเราวิธีเก็บนะครับ ก็คือเราผึ่งให้แห้งพอผึ่งให้แห้งเสร็จนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยผึ่งให้แห้งเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์นะครับมาห่อเอาไว้ เพื่อกันกระแทกนะครับแล้วก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้ในครั้งต่อๆไปนะครับหม้อจิ้มจุ่มมีหลายขนาดนะครับลองเลือกหาใช้ในขนาดที่ต้องการนะครับอันนี้จะเป็นขนาดเล็กสุดนะครับ แล้วก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลองหาขนาดที่ต้องการนะครับผมครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ